สวัสดีครับ ผมบอยนะครับเต็นท์ 2B มิลลิเนียมนะครับ อยู่กาญจนาภิเษกนะครับ ใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรถ Toyota Camry 2.0 EXTREMO นะครับ ปี 2016 นะครับ ตัวนี้เป็นรถสีขาวมุกนะครับ ตอนนั้นออกห้างล้านสี่กว่า วันนี้ผมขายแค่ 680,000 บาทนะครับ มาชมกันเลยครับ รถสวยๆครับ เดี๋ยวมาไล่กันตั้งแต่กระจังหน้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ หน้าใหม่เลยนะครับ Minor Change มี Park Sensor 2 จุดนะครับ ไฟสปอตไลท์ด้านล่าง สวยงามมาก ตัวนี้มี LED ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งจากโรงงานเลยครับ ชุดแต่งของ EXTREMO เลยครับ ยางกู๊ดเยียร์นะครับ ดอก 90% นะครับ ยังใช้กันได้อีกยาวๆครับ มือจับโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างมีไฟออกแล้วนะครับ เป็นรถยอดนิยมครับแคมรี่ ใหญ่หรูหราภายในกว้างขวางนั่งสบาย คิ้วโครเมียมยาวนะครับ มี park sensor 4 จุด มาชมโครงสร้างด้านหน้ากันครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ 2,000 ซีซีนะครับ 167 แรงม้านะครับ เป็นเครื่อง VVTi แล้วนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ โช้คสองข้างเดิมนะครับ ห้องเครื่องเดิมหมด น็อตไม่ขยับนะครับ สวยงามมาก ตัวนี้จะเป็นฝาโช้คค้ำหัวโช้คนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ มาชมโครงสร้างด้านข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดึงให้ดูทั้ง 4 บานเลยนะครับ ตัวนี้รถเดิมแน่นอนครับ ตะเข็บเดินกันเป็นเม็ดๆจากโรงงานเลยนะครับ โอ้โหเหนียวมาก เดิมจริงๆครับ ด้านท้ายเป็นกุญแจคีย์เลสนะครับ เปิดจาก รีโมทได้เลยนะครับ มาชมโครงสร้างด้านท้ายกันนะครับ ตะเข็บสองข้างเดิมนะครับ ไม่เคยพ่นสีเลยนะครับ มาครับ มาดูหลุมยางอะไหล่กัน นี่ครับ หลุมยางอะไหล่ก็เดิมนะครับ โอเค แม่แรงอยู่ครบนะครับ นี่ครับ เดิมแน่นอนครับ รถที่นี่กล้ารับประกันได้ทุกคันนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอน ที่นี่เราขายแต่รถสวยครับ สติ๊กเกอร์ประตูอยู่ครบนะครับเพจอยู่ครบนะครับพ.ศ. 2016 ปีผลิตนะครับ มาชมด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งนะครับ มี paddle shift นะครับ เกียร์บวกลบซ้ายขวาด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้เป็นหมวดวิทยุนะครับ ส่วนหนึ่งนี้เป็นหมวดเมนูนะครับ ที่สามารถปรับ ฟังก์ชันที่หน้าจอได้นะครับ ตัวนี้เรือนไมล์อยู่ที่ 167,200 กิโลนะครับ รถสวยครับ เข้าศูนย์ตลอด เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ตรงนี้เป็น cruise control นะครับ ด้านหลัง นะฮะ ส่วนวิทยุเป็นจอ DVD นะครับ เล่น MP3 ได้นะครับ เล่นเปิด Navigator ได้นะครับ เล่นได้หลายอย่างครับ เป็นจอทัชสกรีน มีบลูทูธโทรศัพท์ด้วยนะครับ สามารถ เสียบลิงก์ Apple CarPlay ได้นะครับ ตรงนี้เป็นแอร์จอดิจิตอลนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ม่านหลังไฟฟ้านะครับ คอนโซลจะเป็นคอนโซลลายไม้สีไม้สีโอ๊กดำนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัดกระเบาะสีดำนะครับ ฟังก์ชันก็ใช้ง่ายครับ Toyota มาชมด้านหลังกันครับแหมด้านหลังนี้ต้องถือว่ากว้างนั่งสบายมากนะครับ ตรงนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับ มีที่เท้าแขน ที่วางแก้วนะครับ กว้างมากครับ คันนี้ นั่งแบบเหลือๆสบายๆครับ ผู้ใหญ่นั่งดีมากเลยครับ คันนี้ผมขายราคา 680,000 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ ถ้าลูกค้ามีเครดิตประวัติผ่อนเกิน 1 ปีนะครับ จัดได้เต็มนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ถ้ายังไงโทรมาปรึกษาก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวรถ Toyota Extremo คันนี้ สวยงามมากนะครับ ภายในก็สวย ภายนอกก็สวย การขับขี่ก็ดีเยี่ยมนะครับ ยังไงสนใจยังไงโทรสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาและโปรโมชั่นให้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ